จากคำถามนี้ถ้าเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีผลงานเลย และไม่ค่อยได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ แต่อยากเรียนคณะสาขาหนึ่งมาก ๆ เขาจะมีโอกาสไหมครับ โอ้อันนี้ค่อนข้างดราม่าเลยนะเนี่ยพี่แผนจะบอกเลยครับ ทุกคนล้วนมีโอกาสเป็นของตนเองนะครับ แต่เราต้องประเมินตัวเองให้ดีครับว่าเราเหมาะกับรอบไหน ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วรอบ portfolio ผลงานยังน้อย ก็หาโอกาสในการเติมเต็มผลงานให้กับตัวเองนะครับ ตามโครงการต่างๆ ที่เราสามารถสมัครเข้าร่วมได้ ทั้งสมัครผ่านทางโรงเรียนเอง หรือสมัครด้วยตนเองกับหน่วยงานต่างๆ ที่รับรองได้ หรือถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเราไม่เหมาะจริงๆกับรอบ portfolio เราควรต้องมามุ่งเน้นในรอบที่ใช้คะแนนสอบ อย่างเช่นรอบโควต้าหรือว่ารอบ admission ที่ใช้คะแนนสอบเป็นต้นนะครับ ทุกคนล้วนมีโอกาสของตัวเองครับ แต่เราต้องสแกนตัวเองให้ดีว่าตัวเราเหมาะกับรอบไหน และพี่แผนเชื่อว่า เราจะเติมเต็มในสิ่งที่เราขาด และเพิ่มโอกาสให้ตัวเองในการสอบติดเข้ามหาลัยได้ครับ เอาใจช่วยทุกคนนะครับ สู้ๆ
ค่ายพิชิต Port การันตีติดรอบ Port tcas68 น้องๆ จะได้พบกับกิจกรรมเสริมภาพลักษณ์ Port ทุกด้าน ภายในค่ายน้องๆ จะได้เจาะลึกเส้นทางติด Port รอบแรกแบบม้วนเดียวจบ เปิดค่าย 10-12 สิงหาคมนี้ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ ด่วนรับจำนวนจำกัดสนใจทักแชทเลย